สวัสดีค่ะอิสานบ้านสาวเฉิมค่ะพี่น้อง
สวัสดีครับบ้าวดำครับ
จ้า
มื้อนี้นะคะเราเสริมสีอยู่บ้านนะคะเพราะว่ามื้ออื่นเขาเสียเนี่ยก็มีการมีงานเนาะพี่น้องเนาะมื้ออื่นเราเสริมเจเลี้ยงพระค่ะค่ะ เรียนเชิญพี่น้องนะคะเพราะได้บอกเพราะได้กล่าวเพราะว่าอีหยังตีมันเร็วๆพี่น้องเฮ็ดด่วนที่แรกว่าจะเฮ็ดอีหยังกันดีเนาะว่าจะเฮ็ดอีหยังกันดีกันเลยว่าเอาให้ทำบุญดีกว่ากันเลยว่าสิเลี้ยงพระมื้ออื่นมื้อนี้ก็เลยสิเมียนเฮียนเมียนสารเนาะค่ะจัดเข่าจัดของเตรียมเข่าเตรียมค่ะของนั่นล่ะพี่น้องนั่นล่ะเริ่มนั่น
ช่วยให้แล้วนะ
พี่น้องกัน
ช่วยให้ประตูนะ
หาญาติพี่น้องในครอบครัวล่ะกับผู้ที่ว่าเป็นมีส่วนร่วมน้ำล่ะกะ เอฟ ซี เขาก็เลี้ยนเชิญเด้อค่ะมาเฮ็ดบุญน้ำกันมาใส่บาตรเช้ามื้ออื่นน่ะเนาะแม่เนาะ
จ้า มาแล้วจ้า มาใส่บาตรน้ำกันนะจ้า
มาใส่บาตรเช้าเด้อค่ะเจ้าเสริมกติเตรียมของกับให้สาวหมอกสาวมวยมาซอยกันมื้อนี้สิเมียนบ้านเมียนห้องเมียนครัวเฮาเนาะค่ะมากินข้าวก่อนพี่น้องก็จะเฮ็ดหยังก็ได้กินข้าว
อื
โอ้
ม
กินหยังก็บ่อยากบัดเนี่ย
น่ากินจังเลย
แต่ว่าล้มดีอยู่มื้อเนี่ยอ่อนซ้อนล้ม ก็เลยพาพี่น้องสิพาพี่น้องมากินแก้วห่อนเนาะใส่โหระพาลงไปแล้วไปเด้อค่อยหอม
ยังลงไปเลย
อืมเอา จะลงไปเนี่ยเฮ็ดแบบน้ำตกนะคะเจียวเพียเขา สูตรแซ่บๆอืม เจียวเพียผัด เอาเขาไปเอาตัวมาป้อนนี่
นี่จองมาแล้ว
นี่จะเป็นเนื้อมื้อนี้ซื้อเนื้อมาโลนึงโอ้โหซอยไปจนแห้งคนบ่เฮา
ข้างสัน จุ่มเลยเถอะมา
เนื้อบ่ต้องมักเด้อเพราะว่าเขาจะกินเพียนะแซ่บ พอปะ
มาละจุ่มหมดเลย
ขออนุญาตขวดได้เนี่ย แซ่บเนี่ยมากินชั่วโมงละหมด เอามามาลงให้เพิ่นได้ไหม มามาลงให้อินสอนก่อนสวัสดีครับหรือยัง
เอาเดี๋ยวทับก่อน
สวัสดีครับ อ่านหน้าเพิ่นอ่านปิดเทอมเพิ่นอยู่กับหน้าบ่ค่อยเห็นหน้า เพิ่นอยู่กับหน้าหนึ่งเพิ่นเอา
มาครับ
มาเด้อบัดนี้พี่น้องมาเอากระจุ่มกันไปนี่ค่ะจุ่มเอาเนาะมาจุ่มเลยเอาหมอผู้ใดทอนลงบอกงั้น
บ้านเนี่ยขึ้นนะ
ต้องทอนเอา
ครับ
เพราะว่าใส่ความรวดเร็วเลย
มาแล้วจ้า
บามมามา
โอ้
เอาเนื้อไหม
แซ่บเลย
เนื้อด้วยเนาะ
ไม่เสียงหิวเลย
เสือหิวว่ามันอย่างที่ครัวป่าซอยกัน อยากส่งป่าพี่น้องมันเลี้ยวสันครัวป่าไอ้ตามวยกับแม่ยามาครัวป่าซอยกันทีปะเนี่ยพี่น้อง ว่าสิเลี้ยวบุญเนาะส่วนสิเลี้ยววันที่สองนี่ไปกะ อันยังก็ให้มันอันนั่นไปเพราะว่าพี่น้องเพิ่นกะตั้งมา เดี๋ยวก็คอยเบิ้งมืองานว่ามีอย่างแน่เนาะพี่น้องเนาะมื้อนี้มื้อเตรียมเพราะว่า เมียนเหียนเมียนสารเมียนนาเฮา อุปกรณ์มันหลายบ่มีอย่างที่พี่น้องบ่มี
อุปกรณ์หลาย
ของมีค่าน่ะบ่มีอย่างดอกแต่เหียนสารน่ะมันมีแต่อุปกรณ์ทำมาหากิน
เอาละกินเนื้อรอเนื้อรอละ
นะ ก็เลยได้เมียนนี่
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเส้นสุกก็ค่อยกิน
อ๋อจานเพิ่นบ่ได้แม่
อืมจานแล้ว
อ้าวเตียวเพียเบิ่งดูปุ่นน่ะ
แก้ววะได้แล้วบ่
ได้แล้ว
เตียวเพียสูตร อันยังก็สูตรผัดแต่ว่าร้องใส่ข้าวคั่วไปน้ำเพิ่นก็เลยอ้วรั่วดีมื้อเนี่ยเป็นจังได สูตรใหม่บ่
ไม่
มาแล้วจ้ากินกิน
อืมแซ่บเนี่ย เอาเอาไปเอาข้าวเหนียวมาบ่เนี่ยบัม
บ้าน
เอาวะ
บ้านมึงบ้าน
แล้วบ่า
เอาไม่ได้เอามาวะ
อืม
บ้าน มาที่เศร้าบ่ดิ
บัมเนื้อเล่งแล้วบ่เนี่ยบัม
วิ่งแล้วคืนนี้ก็ได้ด้วยอืม
เอาเลยมาให้หน่อยเลย
คืนนี้เนี่ย
เอามาเอาที่เลย
เลยเพราะว่าแม่กับเมื่อซื้อของน้ำ ซื้อของมาไว้ใส่บาตรน้ำเนาะว่าสิซื้อนั่นนะซื้อสมเป็นถุงนะเห็นปะ เนาะสิไปตลาดเศร้าเอาบ่ หรือแม่ซื้อขนมบ่
ไม่ขยม
เพราะว่าไม่ได้ห่อข้าวต้มดอกเด้อค่ะไม่ได้ห่อข้าวต้มของหยังดอก
ว่าแม่ว่าห่อข้าวต้มไม่บอกเรา
บ่บ่ห่อดอก
ไม่ต้อง
ไม่ต้องห่อ ใส่ข้าวหนึ่งหอมๆแล้วก็ใส่ผลไม้ผลไม้นมเนยเอาเพราะว่ามันก็บ่ได้หลายเพราะที่จริงเอาพระอะไรนั่นก็แม่เก้าองค์แต่ว่าบ้านเขาเพิ่นไปจังหวัดหยังก็
เพิ่นมาอยู่ที่กับเชียงราย
เพิ่นค้าไปเรียน เพิ่นค้าไปเรียนบัดนี้บ้านบ้านที่เขาตั้งอยู่เนี่ยเพิ่นมีพระองค์เดียวเขาก็เลยจะได้นิมนต์เพิ่นองค์ องค์หนึ่ง
สามองค์
เนาะ บ่บ้านเขานี่นะ
อืม
แล้วก็แปลว่าป้ามาเพิ่มค่ะ
อันนี้มันตรงนี้องค์เดียว
อันนี้เพิ่นมีองค์เดียวนี่เพิ่นเป็นเพิ่นมีเพิ่นมีอัน
<laughs>
นั่นที่จริงอยากได้พระอันเก้า
บ่ มันติดงาน
เพิ่นติดงานเมิดแล้วเขาได้เลิกมือนี้พอดีค่ะพอได้อันนั่นพอได้
เอาเนื้อไหม เอาเนื้อไหมเนี่ย
อ่ะเดี๋ยว
อืมร้อนแสงด้วยนะ
ที่ไหน
ผมอยู่ คนมันไปใส่แล้วพวกเนี่ย
ไม่ต้องลงกันจุ่มหมอ
ซื้อเนื้อหมากินตั้งแต่อันนั้นเดียว
สักพัก
ซื้อเนื้อหมากินตั้งหลักมาว่ามาว่าไปจะอยากหัวได้ปะนะ
เอา จานมาลูกเอายาเอา
เนื้อแซ่บแท้
เราลงด้วย
ผมรู้ว่ามันหลายคนแต่สิมันจุ่มแต่ละอันมันยุ่นนี่เลย นี่เด้ ทุกแล้วก็คีบไปไว้จานด้วยครับเนาะ
หน่อยแถมเนี่ย
เนื้อหอย
เคี้ยวดีๆนะลูกเดี๋ยวติดคอนะ
เหนียวไหม บางลายอย่าพึ่งกันบ่ละเอียดบางลายอย่ากลืนนะ
ดีๆมันบ่ละเอียดหลายจะกินติดคอกินเท่าละหน่อยลูกกินเท่าละหน่อย บ่คือกินอย่างหมูเด้ อ่า
อืม
เดี๋ยว
ไอ้ยาน
เอิ้นยายนะ
ไอ้จิ้มจุ่ม
จิบจิบจุ่มเอิ้นประตูน้ำ
ลบคนเหนือได้ยินบ่ล่ะลบมาไง
มาตัว มากินเนื้อ กินมากิน
เดี๋ยวเราก็จะนั่งนี่หันมาอ๋อ
ได้ไล่
อืม
มารับมืออื่นอ่ะ
งัวอยู่
เออนั่งเงินละ เอาอีกไหม เอาอีกไหม เอาละ
วงดนตรีไอเพิ่นจะมาซอย
อืมไปดีเลย
เนี่ยค่อย
อืม
เนี่ยค่อยๆสิจะอร่อยอยู่
อร่อยไหม
เนื้อแซ่บเนาะ
ในมืออันใจใช้บัตรเส้นปันไหน
เรามาจัดการเนี่ย
เอาเนื้อไปแปร
ค่อยไปนี่แหละเนาะสาวอืม
เนื้อไปแปรมันจะไปซอยอยู่ทางไหน
อืม เนื้อกับมันไม่รู้สง
จำไม่ได้วันนี้ได้ทางสันได้
เออมาละ
บางลากินอันนั้นหมดปะ
มาแล้วจ้าแซ่บ
บางลากินอันข้าวผัดหมดปะบ้างหัน
เรา เบิด
ยังหน่อยนึง
ตามปกติแล้วค่ะ
อืมนั่นแหละนะ
แล้วเมาน้ำที่บ้า พอดีเลยพอดีมาเอา
แซ่บเนี่ย ถ้ามันมีเต็นติดมันหน่อยนึงนี่แซ่บด้วยหอย
ตอนนี้แคบเลย ตอนขาหลังเลย
อืมอืมอืม
ลูกกำลังแบบนี้
อืม
มันติดมัน
ติดมันติดมันบ่แม่นมันเยิ้มนะมัน มันบ่แม่นมันไข่เนาะมันอีหลีมันก็เลยแซ่บ
เสียงของมันก็เป็น
อืม
อืม
มันได้ข่าวข้างกันนี่ก็ได้นี่
รอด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 ไง ไปน่ะ วางไป
ตามฉันเจ้ากับมาพี่ เออให้นักเรียนเขาพูด
เออ
อืม
ชิ้นโยกันชิ้นโยกันเลย
มามาพี่น้องมากินน้ำกันค่ะ
มาแล้วจ้า
เมนูยังไงแต่ว่ามื้อนี้ดีอย่างหนึ่งลมลมลมมีแหง
ซุ้มกันจ้า แซ่บ
ฮ้อนจังสิพอให้ฮ้อนอยู่
ไปกินน้ำแต่แล้วแรงขึ้นมากินน้ำได้อยู่
อืม ลาทำดีๆลูกเออ
คุณนักเรียนทางแม่มัน
อืมกินยายมาดิ
ลูกจับตรงนี้จ้ะ
รู้จักได้อันนึง
ลูกจับตรงนี้
ตู้เลยตู้บ่มาบ่
กินไม่เป็นเหมือนน้องแย้มเลย
มันหนัก
น้องแย้มจับขึ้นมาเลยน้องแย้ม
โอ้ยแย่มกินอันนั้นยังก็มาม่านะ
บ่
มันมากกระดอกกระเด้อเอ้ยต้องมันก้มไส้เอาก้มไส้เอามันมากินมา
มาขึ้นนี่เมื่อคืนได้แกงหอย
อืม
มาม่ากับปอง
อืมเล็กน้อยเล็กน้อยมักหอยตัว
ใหม่ๆแล้วนั่งจิ้มเอาจิ้มเอาพุ่นน่ะ
อืมเล็กน้อยมักหอย
ของเราอีกยี่บ่เนี่ยเอาห่อเดียวพอแล้วเอาอีกไหม
เอาอีกบ่
มันเบิดกัน
เอาเยอะ
เอาไหมเนี่ย
โอ้ดับ
ไม่เอาบ่ลูกเอาแต่เนื้อ
โอ้เขาเขาพัดเพิ่นกินหมดแต่นั้นลาไม่ต้องให้เพิ่นลาย
เออเราเสียแต่เนื้อ เออ
มาสาวจะมาข่างของพี่
ซุ่มเอาก็ได้
เห็นไหม
แต่ว่าเอาขึ้นมา
ขึ้นมาอีกนะเจียนพี่อันนี้เอาแมปมาพี่
อืมนับเลย
เอา
อืม
อันเนื้อลงมาอีก
มามาเอาสาวมามามันสิเปื่อยเอาดิ
กินซุ้มกันได้ค่อยแซ่บกินซุ้ม
กินซุ้มกันค่ะแล้วสิ่งอย่าหายังมากินที่เรียกว่าสิตำบักหุ่งพันเมียงสิก็กินดูอยู่
<laughs> อืม ลาขั้นมันเนื้อหยาบว่าเคี่ยวดีๆนะลูกเด้อ
เขาก็บ่ได้ใส่หลายดอกนี่เด้เอานี่
อืมก็ใส่หลาย
อืมเส้นปุ่นเส้น
ถ้ามันสุกหลายกัน
ไปเรื่อยๆจังซี่ล่ะ
อืม
แต่ว่าบางทีเขาก็หิวเนาะเขาก็กินตามบ่ได้
น้ำเลยเอามาก่อนไป
ที่จริงเขาก็หิว
อืม
เขาก็กินตามบ่ได้เอาลงไปแกนนึง
อืมเจ้าเบี้ย อืมเจ้านี่ มันเจ้าไอ้ถึงแล้ว
เอาอันนี้มากผักนี่ใส่แต่ผักดูดิ
อืม อืมเอาเลยไปเลยนะ
อืม
อันเดียวกัน
ใช่ป่ะอันเดียวกัน
นะไป
เจ้ากับคนนี่ดิ
เจอแล้วคนพบเนาะ
เดี๋ยวเดี๋ยว
อ่ามันเป็นสองน้ำ
เดี๋ยวเขาจะ
คอยผสม
นั่งลงนะ
คนปกมันน่ะ
เพิ่นใส่อันนั้นเด้อพี่น้องเนี่ยเคล็ดลับนะพี่น้องเขาแม่นพี่น้องมีน่ะน้ำบักพร้าว แห้งอันยังก็เขาเอิ้นน่ะ
ข้าวหอมเนาะ
เอาอย่างนี้
แห้งยังก็แห้งขุ่น
หอมแซ่บครับ
แห้งขุ่นแห้งหวานแห้งนัวแบบ มันเป็นจังไดบุบอกบ่ถูก บางปีเขาไปสูบปลานะเขาได้
จริง
เออเขากินน้ำกันน่ะ
นี่หลอดแดงเนาะ
เขากินแนะนำ
เออมา เออ เออบ่แม่นตู้น้ำแข็งมันมาเลย
น้องมา
เนี่ยเบอร์โทรมัน นายบอมให้ที่น่ะ
ตั้งทางน้ำแข็งมาก่อน มันอยู่หนาแต่ว่าเราก็เคยมาเรื่องนึงแล้วเราลืม
บ่บ่บ่เคยมา
มึงพูดมาอีเด้
บ่ไม่
เออ นี่ว่าไม่ประตูปอง
ตรงนั้นไม่ได้เบอร์โทรมันกันเขาติดต่อไม่คิวเลย
มันหมดเนาะ เปลี่ยนในน้องแย้มเลยเด้อ กินกินก็น่าหน่อย เนี่ยก็จะหักเครื่อง
มืออื้อ
พอเนาะก็จะหักเครื่องมันเลยตั้ง
เอาจานมาย่าเอาเนื้อให้
เอาเนื้อไหม
จานมา
ขนาดกินข้าวผัดหมดกล้องนึงนึงอย่างนี้
แล้วเราเรากินบ่ถนัดเรากิน หนักก็ถนัดใส่ใหม่ใส่หยังบ่
ป้อนไม่ป้อนสองไม่เล่าเอง
โอเค บ่ได้เอาสอบให้แล้ว
ขอสามมาละ
สอบ สอบ
ต้มปะเอาลงมามาต้มมา
สอบไม่แล้วนะแต่ เขากินไม่ก็เป็นน่ะเขาเอามือหล่นเขาเอามือนั่นหล่น
งั้นเลย
อืมเอา เสียบก็ก็เป็นไง
มือป้าด้วยเปล่า
อืม
ป้าก็กินตะเกียบปั๊บเป็น
อืมเสียบก็เก่ง
โดนหันนั้นยายจะเห็นนะหมูดำกินแบบมือ
เออมาแกล้งแบบนี้
นายหมูดำแล้วสิกินนั่นตะเกียบโดน ทำมาหุ้งน่ะแล้วสิกินบ้วง แล้วเสริมมาใส่มือแล้วมันเสบด้วย เออแบบนี้ก็สูตรเข้มข้นดีที่นั่นเนาะ สูตรใส่ข้าวคั่ว แก้วผัดอยู่แต่ว่าเขาใส่ข้าวคั่วลงไปหน่อยนึง
เอาเอาก่อน
เอาไม่ว้างไว้ลูกเอาให้สอมเลยมันเนี่ยเออให้สอมเลย
เออตอมเลยลูกตอม
อืม
เดี๋ยวไปตักน้ำใส่แล้วก็น้ำยายยายเอาน้ำมากินนะยาย
เอาน้ำ ไม่ไม่เอาน้ำหรอก
เอามากินนะ
อันเนื้อแซ่บเด้อมื้อนี้น่ะ
เนี่ยค่อย
เนื้อดี
จุ่มหมอยาย
รู้มันไม่เนี่ย
นั่นเป็นแบบนั้น ค่อย กินเนี่ยละโอ้โอ้กินแล้วก็กินน้ำนี่จะนะกินแล้วก็กินน้ำ
อาหารการอยู่การกินกันลาบ คันว่าเฮ็ดบุญแล้วเพิ่นก็ว่ามันขาดลาบขาดก้อยบ่ได้รู้นี่ก็คือ
บ่อย ประตูสีแล้วกินกาแฟอันบ่อันนี้หิวน้ำอะไรอย่างเอาเอาบ่ว่าเอากาแฟดอกเอาแกฟ้ามาให้แน่
บ้านเฮานี่นะ เวลาเฮ็ดงานเฮ็ดหยังน่ะ
เปียเอาแก่ฟ้าไม่ยาเนี่ยจะ
ขาดลาบขาดต้มไม่ได้เหรอ
เรามาเรากลับกันทีละ
เออโหกลับน่ะมึงดูเอาแก่ฟ้าจัดเอากาแฟน่ะ มึงยังไม่เป็นสัตว์อืม
แย่
เอาแก่ฟ้าไม่ยาแน่
สมองปีนละ
สมองหนังมึงดูไปก็ได้เลย ไปยาหัวว่าสัน
คือการเวลาสะสมจะยินมัน
เอาแก่ฟ้าไม่ยาแน่สัน
หูดำมันแต่แบบเรื่องก็เป็น หันหลักกลับกันละ
โกงกันบ่มันเอาแก่ฟ้าไม่ยาแน่น่ะ
ว่ามันดำหูดิ หรือว่าหูดำแล้วก็กลับไปเป็นหยัง
อีซ้อนกับหัวบ่อีซ้อน อีซ้อนหัวควนยา
<laughs> ดู
ซ้อนว่ายาผู้อะไรยาประสาทอย่างเงี้ย
นายหำดู
อืม ยา
สาวเสริมเฮงพิมพ์กับพี่น้องน่ะตกโตขาดขาดเนี่ยกะอย่าว่านะพี่น้องปรากฏเอาสาวเสริมฟังที่เฮง
สมองนะสมองเรียนเรียน
สมองมันบ่ไปสองเวลาเนี่ยสาวเสริมเฮ็ดงานนี่คือเวลาสาวเสริมนั่งรถอันซาเล้ง อีหลีดิ
ตกหลุมมัน
อืมอืม
ไปหาหน่อไม้ถึงเสีย
อืม
กระเด็นไปตัวนึงสิ
ช่วงหาก็บ่ได้เฮ็ดงานอยู่แล้วบัดนี้ก็ช่วงเฮ็ดงานก็คือตอนนั่งรถซาเล้ง กลับบ้านหรือตอนไป ตะลุกตุกตักอยู่บัดเนี่ย
เรากินมาไหม ใส่ใจ กินไหม เอามา เห็นไหมลูก ไม่เอาเอาแต่เนื้อใช่ไหมเอาเนื้อไหมเดี๋ยวจบก่อน
เอาครับสิ
เอาครับเถอะ
คุณครูบอกว่าคุณจอนน่ะพัฒนาการดีอยู่ แต่ไม่ให้เล่นเกมเยอะ เพราะว่าน้องไปเรียนซ่ามูครูว่าน่ะ เป็นไงโรงเรียนน่ะนะคะครูไหม ครูโรงเรียนไหม ไงโรงเรียนมาแต่ว่าเรียนทันมูอยู่สมองเพิ่นไปอยู่
อืม
แต่ว่าใจห้างโทรศัพท์หน่อยนึง
เอา อืม เฮ้เฮ้เฮ้ ผล
ได้เกรดไหนบุ่นน่ะป้าลืมเบิ่ง
กินอย่าง
เฮ้ยอะไรสามจุดแปดแปดปีนะ
ท้อง ท้องไงคือสมัยก็กิน ไปปลาไปก็คือ
ปีหน้าอ๋ออยู่ไปอยู่มาไปอยากจะเข้าหมอหนึ่งแล้วพี่น้อง เป็นสาวแล้ว
ไปเอ็นเป็นเลยน่ะไปส่งเลยซื้อน่ะ
อืม
อืมแม่ไปส่งเลยซื้อ
อืม
ผู้คนงานไปส่งแล้วก็ให้มาเอง
เป็นสาวแล้วสนุกมวยเฮาเท่าสบาย
แม่
อืม เพราะอยากเท่าเนี่ย
เขา เขาบ่รู้ว่าเขาเฒ่าที่เขาบ่เห็นหน้าเขาแต่ว่าหันเด็กน้อยคือใหญ่ขึ้นซะบัด
มวยให้ฉันบ่ได้ย่องเธอปะ เอาแบบว่าบ่ย่องกันเลยดิ
เออ
เธอบ่เท่า มันคือเก่าน่ะเนาะอีหลีดิ
เห็นไหวผิวแบบว่านั่นเนี่ย
บ่มันบ่เป็นสาวแล้วก็บ่เท่าคือเก่า
หัวตาลงจะบุยบุยเหงื่อกันกินบ่
อันนี้ดีใจหรือบ่ดีใจ
แซ่บไหมโหกินละ
ไปแล้วเนาะ
เออบ่
แซ่บไหมโห
ลืมกระเป๋า
แซ่บไหม
แต่จังซั่นบ่มีลูกคันบ่ป่า
เงินหน่อยเนี่ยหน่อยนึง
เงินบ่
เงินหน่อยหน่อยนึงมีมั้ย
น้องเมย์เอาให้ไอ้ต้นไปผันนั่นเนี่ยในกระเป๋าแม่มีบ้าง
นี่เป็นน้ำ
เออเอาลงไปจากสอบมือนี่น่ะ
สองกัน
เออ
โอ้ยเป็น
บอกเพิ่นได้ด้วยล่ะ
บอกแล้ว
เอาตอนไปให้เขาตอนเขาไปแล้ว
เอาเอาหยังเอาเนื้อปะ
เอาเนื้อใส่เขา
อืมอืมอืม
ลงให้เขา
ตอนคอยังไง
ก็นอนค่ายอย่าเพิ่งเก็บคอตัวนะ
หาเราอัน
บาดมันขึ้นบาดมันขึ้นเก็บกระดูกเด้
สาวเมื่อวานนี่เพิ่นได้เฮ็ดเพิงตั้งหลาย
มาละเอาจานมาลูก
เป็นยัง
เพิงพามเพิ่นแบบอยู่ใส่บุแห้งๆเนาะ
เอาจานมา
เพราะขานี่นอนมาได้ตายเลย
กินสวยเหรอวะ
มา
ขานี่นอนเลย
น้ำกินสวยมาจากมันจะเผ็ด
แห้งเลี้ยงไปนี่เฮ็ดเพิงพามยังออกตั้งหลายไม่รีเอาแบบนี้
ต้มใบไผ่
หอยยังมันอยู่สิเด้เนี่ยน้ำท่วมดังบ่
อืม
ลงไปเงยขึ้นนั่นน่ะคันบ่เงยกันน้ำท่วมปาก
คันบ่บอกเพิ่นออกมามื้อนี้บัดเที่ยมื้ออื่นเฮาก็บอกผู้เพิ่นมาหาเต้นหาหยังก็สิหาเขาเพิ่นกิน
แมน
ต้องใส่น้ำแข็งคือเก่าก็เลยบอกเพิ่นออกมา
อ้อนก็สิไป
เอาอยู่
มื้อนี้
อ้อนก็สิไปต้มข้าวเปียกไปอย่างนั้นอื่น
เพราะว่าแม่ว่า เพิ่นว่ามื้อแลงบ่ตอนแลงบ่บ่แต่ตอนเช้านี่แหละว่า ถ้ามื้ออื่นนี่ตอนมื้ออื่นตอนแลงสิก็สิ
มาเด้อค่ะพี่น้องมากินข้าวน้ำกันค่ะ
แม่น
แม่อิ่มแล้ว
ได้ไหม ได้จากนั้นได้ยินแล้วปุ๊บว่าเห็นในหูดำบ่อยู่มันมวยเธอเบิ่งดูสมบ่เห็นห่วง
รู้สึกแล้ว
เนาะเอากินกับพี่น้องค่ะกินกับครอบครัวนั่นแหละมื้อนี้เด้อค่ะเพราะว่าสิซอยกันเมียนเฮียนเมียนสารล่ะค่ะ อันจัดของให้มันเป็นระบอกระเบียบเขาเนาะค่ะเพราะว่าเฮาก็สิได้อันแขกไปไทยมาก็บ่ได้มีหยังอยู่แล้วล่ะอยู่นะแต่ว่าก็เฮ็ดให้มันสะอาดตานั่นล่ะพี่น้องจังใดก็มาร่วมบุญน้ำกันเด้อค่ะมื้ออื่นก็ให้พี่น้อง มาพี่น้องบ้านไกลเรียนเคียงก็เรียนเชิญค่ะมาใส่บาตรตักบาตรน้ำกันเศร้าเนาะค่ะงานเศร้าพี่น้องใส่บาตร
นั่นแล้วบอก
เอิ้นว่าเลี้ยงพระนั่นแหละเนาะค่ะแล้วก็สู้วันให้เฮาอยู่ดีมีแฮงค่ะพี่น้อง จังใดก็ฝากเป็นกำลังใจและก็ฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยเด้อค่ะสวัสดีค่ะ
ละเอา
เบาเลยสวัสดีครับ
จ้า
เสริมหักพี่น้องนะคะ